ช่วงนี้เนี่ยมันมีคลิปไวรัลอันหนึ่งที่กำลังโด่งดังมากๆ ทั้งบน X แล้วก็ TikTok เกี่ยวกับผู้หญิงแม่ลูก สาม คนหนึ่งที่ไปเจอว่าสามีของเธอกำลังนอกใจและไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นลับหลัง แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวมันพีคมากขึ้น ก็คือคนที่สามีของเธอไปมีอะไรด้วยดันกลายเป็นตาลุงคนหนึ่งแทนซะอย่างนั้น แถมสามีของเธอเนี่ยก็พยายามบ่ายเบี่ยง และหาข้ออ้างว่าเขากับผู้ชายคนนี้เป็นแค่เพื่อนที่มาเล่น Xbox ด้วยกันเท่านั้น เรื่องราวสุดเอียงวะในครั้งนี้ มันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ มาแล้ว One Piece X G Fuel ออก box set สำหรับนักสะสมทั้งหลาย ที่มี สี่ กระปุกด้วยกันภายใน รวมถึงสินค้าอื่นจาก G Fuel และ มิสเตอร์ Beast อย่าช้าสินค้า box set มีจำนวนจำกัดมากนะครับ ลิงก์อยู่ใน description เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งตัวละครหลักของเรื่องก็คือคุณแม่ลูกสามที่ชื่อว่ารีเอลบรอนดาซึ่งตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่ สี่ อยู่อีกด้วย และกำลังใช้ชีวิตอยู่กับสามีหนุ่มของเธอที่มีชื่อว่าไบรอันซึ่งเป็นพ่อของลูกทั้ง สาม คนก่อนหน้านี้ ในวันนั้นเรเอลเลิกงานเร็วกว่าปกติ เพราะว่าเธอมีนัดที่จะต้องตรวจเลือดที่คลินิก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากละแวกบ้าน หลังจากที่ทำอะไรเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน เธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อจะโทรหาไบรอันเพื่อที่เธอจะชวนเขาไปทำอะไรด้วยกันก่อนที่ถึงเวลาไปรับลูกๆ แต่ปัญหาก็คือโทรไปยังไงก็ไม่มีคนรับสาย ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ซึ่งตอนแรกเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอผ่านไปได้สักพัก เธอก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจเปิดแอปแชร์ location ที่ทั้งคู่เปิดแชร์เอาไว้ขึ้นมาดู และก็พบว่าสามีตัวดีของเธอนั้นกำลังอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก และไม่เคยรู้ว่าเขาเคยไปที่นั่นมาก่อนเลยด้วยซ้ำโดยตอนนั้นเรเอลก็ยังพยายามคิดในแง่ดีว่า เออ บางทีสามีของเธออาจจะรับจ็อบพิเศษไปแล้ว เช่นไปส่งของอะไรบางอย่างให้กับบ้านนั้นก็ได้ เพราะว่าไบรอันไม่มีงานประจำ ถ้าเขาจะไปหาเงินเพิ่มก็ดูไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ที่มันน่าสงสัยก็คือ บ้านหลังนั้นอยู่ห่างจากคลินิกที่เธอเพิ่งจะไปเจาะเลือดมาเพียงแค่ประมาณ ห้า นาทีกว่าๆเท่านั้น และด้วยความที่ไบรอันสามีของเธอเคยมีประวัตินอกใจเธอมาก่อน คิดแบบนี้ได้ เธอก็คิดว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ด้วย sense ของผู้หญิงนะ เลยตัดสินใจขับรถตามไปที่ location ในทันที เพราะอยากจะเห็นด้วยตาตัวเองว่าเขาไปอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่กันแน่ เมื่อไปถึงเนี่ยเรเอลก็เห็นรถของไบรอันจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังนั้นจริงๆ ความสงสัยทั้งหมดในหัวของเธอก็เปลี่ยนเป็นความแน่ใจในทันที เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเริ่มอัดวิดีโอเอาไว้ จากนั้นก็เดินไปเคาะประตูบ้านหลังนั้น หวังว่าทั้งหมดที่เธอคิดคงจะไม่ใช่เรื่องจริง และอาจจะเป็นการคิดมากเกินไปตามสไตล์ผู้หญิง พอเปิดประตูออกมาแทนที่จะเป็นผู้หญิงคนอื่นเหมือนที่เธอคิดเอาไว้ เรื่องนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเธอกลายเป็นชายแก่คนหนึ่งอายุรุ่นราวน่าจะหกสิบใส่แค่เสื้อยืดตัวใหญ่ ซึ่งเรเอลเนี่ยก็ถามหาสามีของเธอ แต่ชายคนนั้นกลับปิดประตูใส่หน้าเธอแทน จากนั้นไบรอันสามีคนดีของเธอก็เดินออกมาจากในบ้าน เรเอลก็เริ่มยิงคำถามใส่เขาทันทีว่าเอ็งอยู่ที่นี่กับใคร ทำไมไม่ยอมรับโทรศัพท์ และผู้ชายคนนั้นคือใครกัน ซึ่งไบรอันก็พยายามแก้ตัวว่าเขาแค่มาเล่นเกมกับเพื่อนเฉยๆแล้วก็อ้างว่าโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้อยู่ติดตัวเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้ไม่ได้ยินตอนที่เธอโทรมา และไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย แต่เธอก็ได้ถามด้วยความโมโหว่าถ้ามาเล่นเกมด้วยกันจริงๆ แล้วทำไมเพื่อนของเอ็งคนนี้เนี่ยถึงไม่ได้ใส่กางเกงในล่ะ นี่พวกเอ็งมาเล่นเกมหรือมาทำอะไรกันแน่ ซึ่งไบรอันก็ไม่ได้ตอบคำถามในส่วนนั้น เขาทำได้แค่พูดกับเธอย้ำๆว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักหน่อย เขาสองคนเป็นเพื่อนที่รู้จักกันใน Xbox ก็เท่านั้น แต่ดูจากสีหน้าและก็ท่าทางของเขาที่ดูหลนๆ มันก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเมื่อคิดถึงเรื่องที่เขาเคยนอกใจเธอมาก่อน ก็ยิ่งทำให้เรเอลรู้สึกฉุนหนักมาก เรเอลยิ่งฟังก็ยิ่งโมโห เพราะเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ แถมลูกอีกสามคนนั้นก็อยู่ในความรับผิดชอบของเธอทั้งหมด เธอก็เลยระเบิดอารมณ์ใส่เขาทันที และบอกว่าเขาจะไม่มีวันได้เจอหน้าลูกอีก แต่ดูเหมือนว่าพ่อของลูกอย่างไบรอันจะไม่ได้แคร์อะไรเลยด้วยซ้ำ จากนั้นไม่นานชายแก่คนดังกล่าวก็เดินออกมาจากในบ้านด้วยเหมือนกัน เขายังอยู่ในสภาพเดิม ใส่เสื้อยืด เพิ่มเติมคือใส่กางเกงในแล้ว และก็พูดกับเธอเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำ เขาบอกกับเรเอลว่าพวกเขาสองคนไม่ได้มีอะไรกันเลย เป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังพยายามไล่ให้เรเอลออกไปจากบ้านของเขา สถานการณ์เนี่ยมันก็ยิ่งแย่ลง เพราะว่าระหว่างที่เธอกำลังจะกลับขึ้นรถ ชายคนดังกล่าวก็พยายามจะเข้ามาแย่งโทรศัพท์จากเธอ พยายามจะลบคลิปวิดีโอทั้งหมดที่เธอถ่ายเอาไว้ เธอบอกว่าตอนนั้นเขาผลักเธอแรงมาก ทั้งที่รู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยซ้ำ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็รีบหนีขึ้นรถและขับออกมาทันที พร้อมกับโพสต์คลิปเหตุการณ์ทั้งหมดลง TikTok แล้วก็ Facebook ภายในวันนั้น เพื่อให้คนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น และเพื่อให้คนรู้ว่าผู้ชายในคลิปคือใคร และหลังจากที่คลิปนี้เริ่มแพร่กระจายออกไป มันก็กลายเป็นไวรัลในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งบน X เนี่ยก็มียอดวิวสูงถึงหกล้านวิวเลยทีเดียวแต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดมาก่อนเลยก็คือเพียงแค่ช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังที่เธอโพสต์คลิป เธอก็ได้รับจดหมายเลิกจ้างจากที่ทำงานโดยตรง เนื่องจากบริษัทบอกว่าเธอมีพฤติกรรมบนโลกออนไลน์ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งส่งผลถึงภาพลักษณ์ขององค์กร ใครจะไปคิดกันล่ะว่าเพียงแค่วันวันเดียว เรเอลไม่เพียงต้องเจอกับการนอกใจจากพ่อของลูกเท่านั้น แต่ยังส่งผลทำให้เธอต้องเสียงานหลักไปอีกด้วย ซึ่งรายได้ทั้งหมดมันก็มีไปใช้สำหรับการเลี้ยงลูกทั้งสามคน และกำลังอยู่ในครรภ์ของเธออีกหนึ่งคน นั่นจึงทำให้ชีวิตของเธอดิ่งลงเหวทันที ตอนนี้เธอต้องตกอยู่ในสถานะตกงาน ไม่มีรายได้ ต้องหาทางย้ายออกจากบ้าน เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า แถมยังต้องจ่ายค่าปรับจากการยกเลิกสัญญาเช่าก่อนกำหนด บวกกับค่าใช้จ่ายอื่นๆ และพยายามเอาตัวรอดไปได้เป็นวัน พร้อมกับการหางานใหม่ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆ สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งโดยเรเอลที่กำลังมืดแปดด้าน และไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้ว เธอจึงทำได้แค่โพสต์เรื่องราวของตัวเองลงในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า GoFundMe ซึ่งเป็นเว็บไซต์สำหรับขอความช่วยเหลือจากคนทั่วไปในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ค่าศึกษา ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่กรณีฉุกเฉินต่างๆ ดังนั้นสำหรับเรเอลแล้ว สิ่งเดียวที่เธอสามารถทำได้ก็คือการพยายามบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้คนเข้าใจว่าเธอกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ และหวังว่าใครสักคนจะยื่นมือเข้ามาช่วยเธอและลูกๆ ให้ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายเหล่านี้ไปได้ เพราะต่อให้เรื่องมันจะเริ่มจากความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว แต่มันจบลงด้วยการที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องสูญเสียแทบทุกอย่างไป ซึ่งเรื่องราวของเธอก็ถูกแชร์ออกไปอย่างต่อเนื่อง อย่างบน Reddit เองก็มีการพูดถึงกันดูๆเลยล่ะครับ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นแนวเล่นมุกกันขำๆซะมากกว่า ส่วนในช่องทางอย่าง TikTok และบน X นั้น เสียงส่วนใหญ่ก็พูดตรงกันว่าให้เธอหาทนายดีๆสักคน เพื่อไปสู้กันในชั้นศาลจะดีกว่า และยังมีคนพูดถึงความไม่เหมาะสมที่บริษัทยกเลิกจ้างเธอไปทั้งที่เป็นแบบนั้นอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเดือดกันอยู่พอสมควร ยังไงก็ตามเรื่องราวของเธอก็ทำให้หลายคนรู้สึกเห็นใจ และอยากจะช่วยเหลือเธอกันเยอะมาก นอกจากคำแนะนำต่างๆแล้ว คนจำนวนมากก็เลยช่วยเหลือเธอด้วยการบริจาคเงินผ่าน GoFundMe ที่เธอโพสต์เอาไว้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มียอดบริจาคมากกว่า หกพันเก้าร้อย ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท และมันใกล้ถึงเป้าหมายที่เธอตั้งเอาไว้ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ โดยเหลือเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเท่านั้น และเงินจำนวนนี้ก็ถูกบริจาคโดยคนจำนวนมากกว่า สามร้อย คน ที่เห็นใจและอยากจะช่วยเหลือเธอให้พ้นจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังแบบนี้ แต่พอฟังมาถึงตอนท้ายก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากสำหรับเรเอลที่ต้องเสียทุกอย่างไป และตัวของเธอเองเนี่ยไม่ควรตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เลยด้วยซ้ำยังดีที่ว่าเรายังได้เห็นความมีน้ำใจและยังไม่ทิ้งกันของคนบนโลกอินเทอร์เน็ต ส่วนสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงของเรเอลจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปหรือไม่ ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปละครับ และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ